โอ้โห คันใหญ่มาก โอ้ คันใหญ่มาก รอบนี้มา3คนเลย ผู้โดยสาร3คน ยิ้มคนหนึ่งอ้าปาก2คน ส่วนคนขับหลับ คนขับหลับใน อุ้ยอุ้ย อุ้ย ต่ำมาก มันต่ำมาก มันคันใหญ่ มันต่ำมากเลย ยังรอดอีกเหรอเนี่ย ยังรอดอีกเหรอ กด ไม่ได้เบรกเลยนะเนี่ย โอ้ย หนักมาก หมดน้ำมันเยอะอยู่นะ ขึ้นอยู่นะ แต่มันหมดน้ำมันเยอะ น้ำมันหมด <laughs> เจ็บ <laughs> ขออนุญาตหัวเราะ ยังจะหัวเราะก่อน ไม่ได้อยู่นะ คันนี้ได้อยู่ อุ้ย มันถอยได้อยู่ เห็นไหม <laughs> เอารถทัวร์มาขี่ในนี้ เอามาขับในนี้ อาจจะ อุ้ยอุ้ย ต่ำเกิน ชน เราใช้น้ำมันเยอะมาก น้ำมันไหลเป็นน้ำเลยอะ ใช้น้ำมันเยอะไปไหนเนี่ย ก็มาไกลอยู่นะ ก็มาไกลอยู่นะ ต้องห้ามเบรกอะ ถ้าเบรกคือกว่าจะไปก็คือน้ำมันน่าจะลดไปอีกครึ่งหนึ่ง นี่เราก็ต้องเร่งไปเรื่อยๆเห็นปะ เราต้องเหยียบ คันเร่งตลอดเวลา ตลอดเวลา อุ้ย เหยียบคันเร่งตลอดเวลา ไม่ได้แล้วหรอ ไม่ขึ้นอ่ะ อันนี้น่าจะได้อยู่นะ มันก็สนุกอีกแบบนะเนี่ย แต่ว่ามันเขียนว่าอะไรนะ finger หรอ ทัวร์เหรอนะ แปลว่าอะไรอ่ะ X O อ่านไม่ออก ตรงสือแปลกๆอะ ฟอนต์แบบอ่านไม่ออก ยิ่งภาษาอังกฤษ อ่อนแออยู่แหละ ทำตรงสืออ่านไม่ออกแบบนี้ <laughs> เขาบาย ไกลมาก อุ๊ย หัวทิ่มเลย ถอยหลังก่อน แล้วก็เดินหน้า เฮ้ย มันทำไมไม่ขึ้นวะ แรงมาก เอือ ต้องบนถนนแบบนี้สิ อาจจะได้อยู่นะ แต่ขึ้นภูขึ้นเขาไม่ได้หรอกนะ คันเนี้ย เวลาตดก็ตดปูดปูดเหมือนไอ้เนี่ย รถ10ล้อใช่ไหม เฮ้ย หรือว่าเกมนี้มี รถ10ล้อ เฮ้ย เดี๋ยวไปดูก่อนได้ปะ แอบดูได้ไหม เฮ้ย อาจจะมีนะ 10ล้ออะ แท็กเตอร์ยังมีเลย นี่แหละ <laughs> นี่แหละที่ใจไฟฮะ เฮ้ย ลิขสิทธิ์ มันลงมาแล้ว ว้าย คนขับตายก่อนเลย <laughs> ดูแล้ว โอ๊ย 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 <laughs> คอหักกันทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ลอย ลอย นี่ลอย นี่รถทัวร์ก็ลอยได้เหมือนกันเหรอ ลอย ลอย ลอยกระทง <laughs> ไม่ใช่อะ ลอย ลอยกระทงไง เฮ้ย มันจะไม่ขึ้นนะเนี่ย เราจะเล่นให้ครบทุกด่านเลยเนาะ แต่มันน่าหงุดหงิดมากเลยอะ มันช้า ทั้งช้า ทั้งคันใหญ่ ทั้งอืด ทั้ง ใช้น้ำมันเยอะ ติดหลุมนี่แน่เลยเนี่ย โอ้ย ไม่ต้องพูดถึงด่านนี้ ด่านนี้น้ำมันหมดไวมาก เอ้ย รู้สึกว่าเหมือนค่ายทหารใหม่กับอะไรนะ กับฤดูกาลอะเหมือนกันมากเลยนะ สองเนี่ยคล้ายๆกันเลย ที่มันจะมีแบบเหมือนหลายๆด่านหลายๆแบบแบบยากๆอะ เฮ้ย <laughs> ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย ผู้โดยสาร โอ้ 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 เฮ้ย โอ้ย เกือบถึงเพชรแล้ว พอดีเลยเนาะ จะคริสต์มาสพอดี ไป อุ้ย อ๋อ โอ้ เป็นหิมะ เป็นแบ็คกราวด์แบบนี้ สวยมาก มีดาวด้วยนะ เฮ้ย ฮะ ช็อกโกแลตเหรอ อุ้ย เหรียญน่ารักมาก เป็นช็อกโกแลต เฮ้ย เฮ้ย น้ำมันจะหมด มันเป็นต้นไม้ เป็นต้นไม้ เอ้ย อย่างนี้ต้องรถไถปะ โอ้ มันเป็นต้นไม้กับของขวัญคริสต์มาสเนาะ อุ้ยน่ารักมาก น้ำมันหมดอีกแล้ว โอเค เราเหยียบคันเร่งสุดๆเลยเนี่ย พยายามอยู่ โอ้โห ติด โอ้ อุปสรรคเป็นไอ้นี่ แต่เป็นเหรียญช็อกโกแลตเนาะ เอ้ย น้ำมันหมดอ่ะ แย่ละ น่ารักมาก